เบื่อไหมคะ ตื่นเช้ามารีบออกจากบ้าน แต่ยังไม่ได้จิบกาแฟดีๆสักแก้วเลย ซื้อร้านก็แพง ชงเองก็เสียเวลา แถมรสชาติไม่คงที่อีก และนี่แหละคือเหตุผลที่เครื่องชงกาแฟแคปซูลกลายเป็นตัวช่วยของคอกาแฟยุคนี้ ถ้าพร้อมแล้วมาดู สิบ อันดับ เครื่องชงกาแฟแคปซูลยี่ห้อไหนดี ไปดูกันค่ะ รุ่นที่ หนึ่ง Nespresso Essenza Mini เครื่องชงกาแฟแคปซูลขนาดกระทัดรัด ใช้งานง่าย ทำกาแฟได้รวดเร็ว เหมาะสำหรับคนที่ต้องการกาแฟดีๆ ทุกเช้าแบบไม่ยุ่งยาก ขนาดเล็กน้ำหนักเบา วางง่ายในทุกมุมบ้าน ใช้พื้นที่น้อย แต่ยังให้ประสิทธิภาพการชงกาแฟที่ดี เหมาะกับครัวเล็กหรือห้องคอนโด แรงดัน สิบเก้า บาร์ ทำกาแฟเร็ว ระบบทำความร้อนรวดเร็วเพียงไม่กี่วินาที ช่วยดึงรสและกลิ่นกาแฟออกมาได้เข้มข้น หอมชัดในทุกแก้ว มีโปรแกรมอัตโนมัติ สอง แบบ เลือกชงได้ทั้งเอสเพรสโซ สี่สิบ มิลลิลิตร หรือลุงโก หนึ่งร้อยสิบ มิลลิลิตร กดปุ่มเดียวก็ได้กาแฟพร้อมดื่มทันที ระบบประหยัดพลังงานอัตโนมัติ เครื่องลดการใช้พลังงานหลัง สาม นาที และปิดตัวเองอัตโนมัติหลัง เก้า นาที ช่วยประหยัดไฟและปลอดภัยกว่า ทำความสะอาดง่าย แทงน้ำความจุ ศูนย์จุดหก ลิตร ถอดล้างได้สะดวก ตัวเครื่องดูแลไม่ยุ่งยาก ใช้งานทุกวันได้สบาย รุ่นที่ สอง NESCAFE DOLCE GUSTO Genio S Basic White เครื่องชงกาแฟแคปซูลใช้งานง่าย ดีไซน์กระทัดรัด ช่วยให้คุณทำกาแฟรสชาติดีได้ทุกเช้าแบบไม่ยุ่งยาก เหมาะกับคนชอบเครื่องดื่มหลากหลาย รองรับเครื่องดื่มหลากหลายชนิด ทำได้ทั้งกาแฟดำลาเต้ ช็อกโกแลต หรือเมนูเย็นต่างๆ เพียงเลือกแคปซูลและปรับระดับน้ำตามต้องการ ใช้งานสะดวกในทุกวัน ระบบสมาร์ทควบคุมน้ำแบบจอยสติ๊ก ปรับปริมาณน้ำได้แม่นยำ ช่วยให้รสชาติตรงตามสูตรทุกแก้ว ไม่ต้องเดา ชงง่ายแม้เป็นมือใหม่ แรงดันสูงรสชาติเข้มข้น เครื่องชงแรงดันสูงช่วยดึงรสและกลิ่นกาแฟได้ดี ให้ฟองนุ่มและกลิ่นหอมแบบร้านกาแฟในทุกครั้งที่ชง ดีไซน์เล็กประหยัดพื้นที่ วางง่ายในทุกมุมบ้าน น้ำหนักเบา เคลื่อนย้ายสะดวก เหมาะกับครัวเล็กคอนโด หรือออฟฟิศที่มีพื้นที่จำกัด ใช้งานร่วมกับแคปซูล Dolce Gusto และ Starbucks รองรับแคปซูลแท้ทุกสูตร ให้คุณเลือกเมนูโปรดได้หลากหลาย พร้อมปกป้องเครื่องจากปัญหาการใช้แคปซูลที่ไม่รองรับ รุ่นที่ สาม illyy สามจุดสาม เครื่องชงกาแฟแคปซูลดีไซน์หรู ใช้งานง่าย ขนาดกระทัดรัด ชงเอสเพรสโซและกาแฟได้ในปุ่มเดียว เหมาะกับบ้านและสำนักงานทุกขนาด ดีไซน์เล็กประหยัดพื้นที่ รสชาติกาแฟเต็มอิ่มในเครื่องขนาดกระทัดรัด จัดวางง่าย ไม่เปลืองพื้นที่บนเคาน์เตอร์ เหมาะกับทุกขนาดของห้องครัวและออฟฟิศ ความหรูหราใช้งานได้จริง รูปลักษณ์เรียบหรูมินิมอล ใช้งานง่าย ปุ่มควบคุมไม่ซับซ้อน เหมาะกับผู้ใช้ที่ต้องการความสวยงามและความสะดวกในเครื่องเดียว ปั๊มแรงดันสูง สิบเก้า บาร์ ให้แรงดันสกัดกาแฟอย่างมีประสิทธิภาพ ได้กลิ่นและรสเข้มข้นแบบบาริสต้า ทำเอสเพรสโซได้คุณภาพสม่ำเสมอทุกแก้ว เหมาะสำหรับห้องครัวทุกขนาด ด้วยขนาดที่ไม่ใหญ่เกินไป ทำให้จัดวางง่ายในครัวคอนโดหรือบ้านทั่วไป รองรับการใช้งานประจำวันได้ดี เหมาะสำหรับสำนักงาน ใช้งานสะดวก เหมาะกับออฟฟิศทั้งขนาดเล็กและใหญ่ ช่วยให้พนักงานชงกาแฟได้ง่าย รวดเร็วและรสชาติดีสม่ำเสมอ รุ่นที่ สี่ Duchess CM หกสี่ห้าศูนย์ บี เครื่องชงกาแฟแคปซูลที่ชงง่าย รวดเร็ว ใช้กับแคปซูลเนสเพรสโซ ชงได้หลายแก้วต่อวัน เหมาะกับผู้ที่ต้องการกาแฟรสชาติดีแบบสะดวกสบาย รองรับแคปซูลเนสเพรสโซใช้งานง่าย ชงได้ทุกวัน รสชาติคงที่ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความสะดวกและกาแฟคุณภาพดีแบบไม่ยุ่งยาก ชงต่อเนื่องได้ สามถึงสี่ แก้ว เหมาะสำหรับคนดื่มกาแฟหลายครั้งต่อวัน หรือบ้านที่มีหลายคน ใช้งานได้ต่อเนื่องสบายๆ ประสิทธิภาพดีไม่สะดุด แรงดันสูง ยี่สิบ บาร์ ให้การสกัดกาแฟเข้มข้น กลิ่นหอมเด่น ได้รสชาติเข้มแบบเอสเพรสโซระดับร้านกาแฟในบ้านของคุณ ถังน้ำขนาด ศูนย์จุดห้า ลิตร ปริมาณกำลังดีสำหรับการใช้งานประจำวันเติมง่าย ถอดล้างสะดวก ไม่กินพื้นที่เคาน์เตอร์ ระบบควบคุมอุณหภูมิ เอ็น ที ซี ช่วยป้องกันอุณหภูมิเกิน พร้อมหม้อต้มเทอร์โมบล็อก ทำความร้อนเร็ว ใช้งานปลอดภัยและเสถียรทุกครั้งที่ชง รุ่นที่ ห้า wacacominipressons เครื่องชงกาแฟแบบพกพาที่ใช้แคปซูลเนสเพรสโซ สะดวกรวดเร็ว ชงเอสเพรสโซได้ง่ายๆทุกที่ ไม่ว่าจะอยู่บ้านที่ทำงานหรือระหว่างเดินทาง รองรับแคปซูลเนสเพรสโซ ใช้แคปซูลที่บดและอัดมาอย่างแม่นยำ ทำให้ได้เอสเพรสโซรสชาติคงที่ไม่เลอะเทอะและทำความสะอาดง่าย ชงได้สูงสุด สี่สิบห้า มิลลิลิตร เหมาะสำหรับกาแฟช็อตเข้มข้น ให้คุณดื่มได้รวดเร็วในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน แรงดันสูงสุด แปด บาร์ ช่วยสกัดกาแฟได้ดี ให้ครีมาเนียนละเอียด รสชาติเข้มตามแบบเอสเพรสโซแท้ๆ ออกแบบเพื่อพกพา น้ำหนักเพียง สามร้อยห้าสิบ กรัม ขนาดกระทัดรัด ถือสะดวก ใช้งานง่าย เหมาะสำหรับพกไปทำงานเดินป่าหรือเดินทางไกล ความจุน้ำ เจ็ดสิบ มิลลิลิตร เพียงพอสำหรับการชงต่อครั้ง เติมน้ำง่าย ใช้งานได้คล่องมือ เหมาะกับผู้ที่ชงแบบรวดเร็วและไม่ยุ่งยาก รุ่นที่ หก NESCAFE DOLCE GUSTO Genio S Touch Silver เครื่องชงกาแฟแบบแคปซูลระบบออโต้ ขนาดกระทัดรัด ใช้งานง่ายด้วยหน้าจอสัมผัส ให้คุณเลือกเครื่องดื่มได้หลากหลายเพียงปลายนิ้ว กำลังไฟ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ให้ความร้อนเร็วพร้อมชงได้ทันใจ เหมาะกับคนที่ต้องการกาแฟสดทุกเช้าแบบไม่ต้องรอนาน แรงดัน สิบห้า บาร์ ช่วยสกัดกาแฟได้เข้มข้น มีกลิ่นหอมและครีมานุ่มเหมือนเครื่องชงระดับมืออาชีพ หน้าจอ แอล อี ดี แบบทัชสกรีน ควบคุมง่าย ปรับระดับน้ำและฟังก์ชันต่างๆ ได้อย่างสะดวก ชงเครื่องดื่มได้ในไม่กี่ขั้นตอน ปรับอุณหภูมิได้ สี่ ระดับ เลือกความร้อนได้ตามเครื่องดื่มที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟร้อนเข้ม หรือเมนูอุ่นละมุน มีฟังก์ชัน Espresso Boost และ เอ็กซ์ แอล เพิ่มความเข้มของกาแฟ หรือเลือกชงแก้วใหญ่ได้ตามใจ เหมาะกับทุกสไตล์การดื่มกาแฟ รุ่นที่ เจ็ด cosmomulticapsulemachine เครื่องชงกาแฟอเนกประสงค์ที่รองรับแคปซูลหลายแบบใช้งานง่าย รอไม่นานก็ได้กาแฟหอมๆ พร้อมดื่มภายในไม่กี่วินาที รองรับแคปซูลได้ สี่ ประเภท รองรับทั้งเนสเพรสโซ โดเซกัตโต กาแฟบด และกาแฟพอต ใช้งานได้หลากหลายในเครื่องเดียว แรงดัน สิบเก้า บาร์สกัดกาแฟเข้มข้น ให้ครีมาสวยและรสชาติกาแฟที่หอมกลมกล่อมเหมือนเครื่องชงระดับมืออาชีพ ชงเร็วภายใน สามสิบถึงสี่สิบ วินาที ไม่ต้องรอนาน เหมาะสำหรับตอนเช้าที่รีบหรือช่วงพักสั้นๆ ก็ชงได้ทันใจ ถังน้ำความจุ ศูนย์จุดแปด ลิตร ถอดล้างง่าย ทำความสะอาดสะดวก วัสดุฟู้ดเกรดปลอดสาร บี พี เอ ใช้งานปลอดภัยในทุกวัน ระบบปิดอัตโนมัติหลัง สิบห้า นาที ช่วยประหยัดพลังงานและยืดอายุการใช้งาน ใช้งานสะดวกไม่ต้องคอยปิดเอง รุ่นที่ แปด nespressovertuopop เครื่องชงกาแฟสีสันสดใส ขนาดกระทัดรัด ใช้งานง่ายและเข้ากับทุกมุมบ้าน ตอบโจทย์คนรักกาแฟหลายไซส์ในเครื่องเดียว รองรับกาแฟหลายขนาด ชงได้ตั้งแต่เอสเพรสโซ่ สี่สิบ มิลลิลิตร ไปจนถึงไซส์มัก สองร้อยสามสิบ มิลลิลิตร เหมาะกับทุกสไตล์การดื่ม ดีไซน์กระทัดรัด สีสันสดใส ขนาดเล็กวางง่ายทุกมุมบ้าน เพิ่มความสดใสให้มุมกาแฟ ดูทันสมัยและเป็นเอกลักษณ์ เชื่อมต่อแอปพลิเคชัน รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธจัดการการใช้งานผ่านมือถือ ตรวจเช็คสถานะเครื่องได้สะดวก อุ่นเครื่องเร็วภายใน สามสิบ วินาที พร้อมชงทันทีไม่ต้องรอนาน เหมาะกับชาวที่ต้องการกาแฟแบบรวดเร็ว ระบบปิดอัตโนมัติภายใน สอง นาที ช่วยประหยัดพลังงานและเพิ่มความปลอดภัย แม้เผลอลืมปิดเครื่องก็ไม่ต้องกังวล รุ่นที่ เก้า wacacominipressogr สอง เครื่องชงกาแฟพกพารุ่นใหม่ ขนาดเล็กลง ใช้งานง่ายขึ้น ปรับปริมาณผงกาแฟได้ เหมาะสำหรับคนชอบเอสเพรสโซ่เข้มข้นทุกที่ทุกเวลา ปรับปริมาณผงกาแฟได้ แปดถึงสิบสอง กรัม เลือกความเข้มได้ตามใจ ช่วยให้ได้รสชาติเอสเพรสโซ่ที่ตรงสไตล์ของคุณมากที่สุด portafilter แรงดันให้ครีมาหนานุ่ม ชงเอสเพรสโซ่ได้กลิ่นหอมและเนื้อสัมผัสดี แม้เป็นเครื่องพกพาแบบไม่ใช้ไฟฟ้า ใช้งานง่าย ทำความสะอาดเร็ว ดีไซน์เพื่อการใช้งานจริง กดด้วยมือได้ทันที ไม่ต้องติดตั้ง ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ วัสดุเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ส่วนประกอบบางส่วนผลิตจากโพลีเมอร์ฐานข้าวสาลี ลดการใช้พลาสติกและช่วยรักโลก กระทัดรัดและน้ำหนักเบาเพียง สองร้อยเก้าสิบห้า กรัม พกง่าย ใส่กระเป๋าได้สบาย มาพร้อมอุปกรณ์ในตัว ทั้งแปรง สกู๊ป ท่อน้ำ และถาดน้ำหยด และรุ่นที่ สิบ Duchess CM หกห้าศูนย์ศูนย์ บี เครื่องชงกาแฟแคปซูลใช้งานสะดวก แรงดันสูง ชงได้ทั้งเนสเพรสโซและดอลเช่กุตโต้ เหมาะกับคนที่อยากได้กาแฟไว อร่อยและคงที่ทุกแก้ว รองรับแคปซูล สอง ระบบใช้งานได้กับทั้งเนสเพรสโซและดอลเช่กุตโต้ เพียงเปลี่ยนอะแดปเตอร์ จบครบในเครื่องเดียว แรงดัน ยี่สิบ บาร์ ดึงรสชาติกาแฟได้เข้มข้น กลิ่นหอมชัด ทำเอสเพรสโซ่ได้คุณภาพใกล้เคียงเครื่องใหญ่ ถังน้ำความจุ ศูนย์จุดหก ลิตร ชงได้หลายแก้วต่อครั้ง ไม่ต้องเติมน้ำบ่อย เหมาะกับการใช้งานประจำวัน เลือกปริมาณน้ำได้ เจ็ด ระดับ ปรับปริมาณให้เหมาะกับแต่ละเมนู ทั้งแก้วเล็กและแก้วใหญ่ สะดวกสำหรับคนชอบปรับรสชาติเอง ถาดรองน้ำถอดล้างง่าย ดีไซน์เพื่อการทำความสะอาดสะดวก ช่วยให้เครื่องใช้งานได้นานและดูใหม่อยู่เสมอ เพื่อนๆใช้รุ่นไหนกันอยู่บ้าง มาคอมเมนต์แนะนำกันได้ที่ใต้คลิปนะคะ และสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเรา ขอบคุณค่ะ